งานวิจัยยาวนานไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหมายถึงทั้งเวลา เงินทุน และกระบวนการที่แสนยาวนาน กว่าจะได้คำตอบตามที่ต้องการ แต่ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดยอมจะใช้ปัจจัยทุกอย่างที่มี เพื่อหาคำตอบของการมีชีวิตที่ดีและมีความสุขของมนุษย์ ว่าขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่ และคำตอบที่ได้จากการลงทุนลงแรงวิจัย ก็ไม่ใช่อิสระ เงินทอง หรือชื่อเสียงที่ทำให้มนุษย์มีความสุข แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้างต่างหาก ที่เป็นคำตอบของการใช้ชีวิตของมนุษย์ งานวิจัยชิ้นนี้มีชื่อเต็มว่า Harvard Study of Adult Development ใช้ระยะเวลาในการศึกษาทั้งสิ้น 75 ปีเต็ม โดยเปลี่ยนผ่านผู้ควบคุมงานวิจัยมาถึง 4 รุ่น จนมาถึงมือโรเบิร์ต วอร์ดิงเกอร์ ผู้อำนวยการงานวิจัยคนที่ 4 งานวิจัยชิ้นนี้เริ่มต้นในปี 1938 โดยติดตามชีวิตวัยรุ่นชาย 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด 268 คน ซึ่งมีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ส่วนกลุ่มที่ 2 เป็นวัยรุ่นชายอายุ 12-16 ปี ที่เติบโตอย่างยากลำบากในหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดของบอสตัน จำนวน 456 คน งานวิจัยดำเนินไปพร้อมกับการเติบโตของทั้ง 724 คน เวลาผ่านไป พวกเขากระจายกันไปทำงานในสาขาอาชีพต่างๆ ตั้งแต่คนงานในโรงงานไปจนถึงทนายความ และก็มีหนึ่งในนั้นที่ประสบความสำเร็จได้เป็นประธานาธิบดีด้วย ในทุกๆ 2 ปี ทีมวิจัยจะขอให้ชายทั้งหมดทำแบบสอบถามเกี่ยวกับความพึงพอใจในชีวิตของพวกเขา ซึ่งครอบคลุมในชีวิตทุกด้าน ตั้งแต่เรื่องหน้าที่การงาน ชีวิตแต่งงาน และความพอใจทางสังคม นอกจากนี้ในทุกๆ 5 ปี พวกเขายังต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพอย่างละเอียดอีกด้วย เหมือนกับฉากละครชีวิตของแต่ละคน บางคนสร้างตัว ไต่เต้าทางสังคม บางคนกลายเป็นคนติดเหล้า หรือเป็นโรคประสาท จนเวลาผ่านไป 75 ปีของงานวิจัย มีผู้เหลือรอดชีวิตแค่ 60 คนเท่านั้น ซึ่งเกือบทั้งหมดก็มีอายุเกิน 90 ปีแล้ว จากข้อมูลหลายหมื่นหน้ากระดาษที่ทีมวิจัยได้เก็บรวบรวมมา บทสรุปของงานวิจัยไขปริศนาการใช้ชีวิตที่มีความสุขของมนุษย์ ผู้เหลือรอดตอบว่าไม่ใช่เพราะชื่อเสียงเงินทอง หรือการทำงานอย่างหนัก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่ทำให้มนุษย์มีความสุขและสุขภาพดีขึ้น วอร์ดิงเกอร์กล่าวว่า 3 บทเรียนอันล้ำค่าที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ซึ่งได้จากงานวิจัยชิ้นนี้ คือ 1. ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดี ในขณะที่ความเหงาจะฆ่าเรา 2. ความสัมพันธ์ที่ดีไม่สำคัญที่ปริมาณ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ 3. ความสัมพันธ์ที่ดีไม่เพียงช่วยสุขภาพกาย แต่ยังช่วยสมองให้ทำงานดีขึ้นด้วย สรุปในตอนท้ายสุดจากผลลัพธ์ที่ได้จากการหาคำตอบมานานกว่า 75 ปี วอดิงเกอร์กล่าวว่า ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม หลายคนมองว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เพราะต้องการการดูแลเอาใจใส่ แต่มนุษย์ชอบผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ในความเป็นจริง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอาจไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าแค่เปลี่ยน จากการจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ เป็นหันไปสนใจคนรอบข้าง หรือการชวนกันออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆ เท่านี้ก็เป็นการเริ่มต้นทำให้ความสัมพันธ์มีชีวิตชีวาอีกครั้ง แล้วความสุขที่มนุษย์ต่างแสวงหา ก็จะถูกสร้างขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ดีที่เราสร้างขึ้นนั่นเอง